ตอนแรกนะครับพี่นุคิดว่าเราจะไปทริปยาวๆกันที่น่านใช่ไหมแต่ก่อนที่จะไปทริปยาวๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปแบบทริปสั้นๆสักประมาณ100 กิโลก่อนนะครับเป้าหมายของเราวันนี้ที่จะพาทุกคนไปก็คือบ้านป่าปงเปียงนะครับ ลงคนหนึ่งลงคนหนึ่งแล้วครับไอ้ดันดันเฮ้ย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  บ้านสวนแม่กลางหลวงไปอีกนิดนึงเติ้ล ไปอีกนิดนึง อีก 1.5 กิโล
นี่ไงพี่ป้าย
นี่ไงนี่ไงนี่บ้านแม่กลางหลวงเราถึงแล้วทุกคนพอดีอะก่อนมืดอะไปเข้าไปเลยพี่เติ้ลเข้าไปเลยหุยโอ้โหพี่เติ้ล เฮ้ยมึงใจเย็นเฮ้ยมันลงได้เหรอวะ
เอาเบาๆเบาๆแค่หนึ่งแค่สองไว้
เกียร์หนึ่งเกียร์สองไอ้เติ้ลอันตรายเด้อใจเย็นเด้อเติ้ลเจอเกียร์หนึ่งไว้เกียร์หนึ่งกับเบรกไว้เติ้ลโอ้โหดูทางดิครับ
เบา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 
เติ้ลเบาเด้อ
เบาที่สุดอะเบาที่สุดอะกูเบาสุดแล้ว
นี่กูถ่วงข้างนี้ไปเนี่ย
มึงนั่งถ่วงหลังดีกว่า
จริงมั้ยน่ะ
ผมช่วยดึงใช่
ให้กูนั่งถ่วงหลัง
ถ่วงหลังปลายๆเลยนั่งปลายๆเลย
ไปพอไปได้ไหมเติ้ลพอไปได้ไหม โอ้โหลงอย่างเดียวเลยครับ ตอนขึ้นจะไหวหรือเปล่า ไปเนี่ยมันก็ถึงบ้านเขาแล้ว
อันนี้ไปไงข้ามสะพาน
อุ้ยน้ำอย่างสวยเลยอ่ะ โอ้ไปเลยครับ ไป ไหวเปล่า ตอนนี้พี่ต้องลงไปเดิน ไปเลยครับ
เข้าซ้ายก่อน
เข้าซ้ายกันตั้งหลักตั้งหลัก
ตั้งหลักก่อน
เอาแก้ว โอ้โหทุกคนนาขั้นบันไดอ่ะ ยังสวยเลย
ตรงไหนตรงไหนนี่กลางหลงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ขึ้นไปอีกมั้ง
บ้านสวน
โอ้โห
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ต้องลงแล้วพี่ต้นเดี๋ยวพี่นุลงก่อนทุกคนเหมือนเราจะมาถึงที่บ้านสวนแม่กลางหลวงที่เรานัดกับพี่เขาไว้แล้วนะครับเอาละครับตอนนี้พี่เติ้ลต้องขึ้นมาบนเนินนี้ครับ ขึ้นมาคนเดียวเลย โอ้โหไปยาวนู่นเลยโค้งไปเลย ไปเลยเดินโอ้ย โอ้โหถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้กำลังจะมืดพอดีครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูตรงจุดชมวิวของที่นี่ก่อนโอ้โหเป็นวิวนาขั้นบันไดนะครับเราน่าจะหาจุดกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยววิวสวยๆเดี๋ยวพี่นุเอาโดรนบินให้ดูตอนเช้าแล้วกันเพราะตอนนี้มันมืดแล้วนะครับแสงมันน้อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ลองหาที่พักแล้วก็หาของกินก่อนครับทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์บนดาดฟ้าที่พี่เขาทำไว้มันจะเป็นจุดสำหรับดูวิวแล้วก็กางเต็นท์ได้นะทุกคนโอเคครับผม
พี่นุครับ มีอะไรจะฟ้องครับเด็กผม
ทำไมครับ
ใส่แว่นแล้วขับรถครับแดดส่องครับไม่ได้ทากันแดดครับนะฮะ
ไหนมาดูดิเนี่ยนะ โอ้โห
ร้อนพี่ไม่ไหว
ครีมกันแดดต้องเข้าแล้วล่ะอย่างเงี้ยทีหลังต้องทาด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้พี่นุขอกางเต็นท์ก่อนครับเต็นท์ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ด้วยครับ
เฮ้ย
เอาออกนะออกนะออกนะ
ดูนะดูนะดูนะ
ออกนะเติ้ลออกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหายแล้วพี่
อะไรหลุดวะ
อุปกรณ์หลุดซะแล้วซื้อมาจาก Lazada 200อ๋อนี่ไงข้างนี้มันหลุดไง
นี่การอนุมัติเหรอพี่
ครับกางอัตโนมัติเลย ตอนนี้พี่นุก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเต็นท์นี้ก็ซื้อมาใหม่ก็เดี๋ยวมาดูในเต็นท์พี่นุก่อนแล้วกันในเต็นท์พี่นุเนี่ยเหมาะกับการนอนแค่1คนเท่านั้นพี่นุก็จะนอนคนเดียวแล้วก็เดี๋ยวพี่โยกับพี่เติ้ลเนี่ยเขาจะนอนเต็นท์ใหญ่นี่นะครับเต็นท์ใหญ่ข้างๆกันนี่นะสำหรับเต็นท์พี่นุนะครับพี่นุก็เตรียมหมอนผ้าห่มเอาของน้องภูมิมาใช้ประจำเลยแล้วก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าไม่มีอะไรแล้วแล้วพี่นุมีของกินอยู่แค่มาม่ากับน้ำเปล่าซึ่งพี่เจ้าของที่พักเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีร้านค้าอยู่ตรงที่เราเข้ามาให้เรารีบไปซื้ออะไรก่อนที่จะไม่มีอะไรขายนะครับซึ่งพี่นุคิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มนิดนึงก็อาจจะเป็นมาม่าไข่เลยเนี่ยไปต้มเพราะว่าพี่นุนะครับเอาเตาแก๊สปิกนิกมาด้วยไปดูเต็นท์ที่พี่เติ้ลกับพี่โยจะนอนบ้างดีกว่าอันนี้คือเดี๋ยวอาจจะมีพี่อาร์ตมานอนด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับพี่เติ้ลพี่โยแล้วก็จะมีพี่อาร์ตนอนด้วยใช่ไหม
ใช่
พี่อาร์ตลองเข้าไปหน่อยนี่นะครับ
จริงๆก็เหลือเนี่ยผมก็ได้อีกคนนะเนี่ย
เข้าไหมพี่นอนไหมเอาพี่วานอ่ะไป3คนไม่พอเอาสี่ก็ประมาณนี้นะเต็นท์เนี้ยพี่วานตอนนี้คือเราอ่ะต้องไปที่ร้านค้ากันก่อนเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าปิดแล้วเราจะไม่มีอะไรกินกัน
เอ้า เข้ามาพี่ แล้วมันมีอะไรร้านค้า
ไอ้สัตว์เหม็นตีนไอ้เหี้ย
ก็ ไม่รู้อ่ะ เป็นตีนใคร
ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยไปพี่ไปร้านค้ากัน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของกินเพื่อมาประทังชีวิตนะครับไปเราก็ต้องไปซาเล้งแหละส่วนพี่วานก็มอไซค์ไปครับไปเลยพี่นำไปเลยไปพี่เติ้ลพี่เติ้ลมองทางดีๆเด้อตอนกลางคืนเด้อ
แต่ว่ารถเราก็มองเห็นทางดีอยู่นะพี่
เติ้ลระวังเด้อเติ้ล นี่น่าจะเป็นร้านนี้แหละร้านค้า จอดเลย ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ช็อปที่ร้านค้าไปเยอะเลยครับเพราะว่าเราต้องเผื่อมื้อเช้าด้วยก็มีมาม่ามีผัก <laughs> แล้วก็มีไข่ อันนี้คือซื้อรวมๆเลยปลากระป๋องกินส้มหมูยอมาม่าอีกซองนึงแล้วก็อันนี้เดี๋ยวกินตอนเช้าโปรตีนอันนี้คือตั้งใจเอามาใส่แบบมาม่าเลยครับทุกคนคืออันนี้ที่ร้านเขามีบริการน้ำร้อนเราจะได้แบบไม่ต้องไปต้มเองไงนี่นะครับ อัดผักเข้าไปจะได้อิ่มครับของพี่นุก็ที่ร้านค้านะครับลบไปรวมๆทั้งหมดอีก111 บาทครับดูของพี่เติ้ล
ตอนนี้เราตุนขนมปังไว้แล้วก็เราจะมีมันฝรั่ง
เดี๋ยวไปต้มกินหมดรวมๆไม่ได้เลยพี่เติ้ล
87 บาท
87เหลือตังค์เท่าไหร่ตอนนี้
27 บาท
เผื่อมื้อเช้ายังเนี่ย
มื้อเช้ามาม่า
อ่ะพี่โย
ของผมก็ซื้อแค่น้ำ
ไม่เติ้ลกินน้ำไหนเนี่ย
น้ำก๊อกครับ
อับจนจนต้องกินน้ำก๊อก <laughs> คือตังค์เหลือ20 บาทนะเออติดตัวไว้
ไข่แล้วก็มีแหนม
อ๋อมีแหนมโหยมีตังค์ซื้อแหนมอะหมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้
60 บาท
เดี๋ยวเราไปค่อยสรุปยอดกันก่อนนอนอีกทีนะทางพี่วานนี่เขาซื้อข้าวกินใช่ไหม
พี่อย่าเพิ่งเดินมาตรงนี้ไอ้ต้นหมาแล้วน่ะ
ทำไมพี่
มันชอบแย่งกินตอดกินน่ะแล้วมันไม่
กุญแจรถใครสองคำมา
จริงๆเหรอ
เจอกุญแจรถครับ
อ๋ออุ้ยคำใหญ่นะอ๋อพี่เติ้ลนี่คือเขามีติดตังกันไงอันนี้หักเลยไหมเนี่ย
เงินน้อย นี่ไม่มีตังค์สักบาทเลยเนี่ย
ผมให้กิน
ไม่
หักไป10 บาทนะคำนี้
เอาละ
10 บาทเหลือ90โอ้โห100พอดีเนี่ยกินหมดจานนะ
ใช่
ขาย1 บาทผมซื้อครับซื้อโอ้ยผมซื้อแล้วผมซื้อก่อนแล้ว
ผมให้2 บาทผมให้5 บาทก็ได้
ซื้อแล้ว
ผมจ่ายตังค์ก่อนนะดิ
ไม่ใช่กูซื้อแล้ว
ผมประมูล40
เอาไว้เอามา
ไม่เอาไม่เอา สองกันแล้ว
นี่คือข้าวที่ถูกที่สุดแต่เคยกินมาเดี๋ยวมาม่าหมดแล้วเราจะตุนกลับไปกินที่เต็นท์
อ๋อแบ่งกันอันนี้แบ่งกันใช่ไหม
ไม่แบ่งไม่แบ่งก็คือเดี๋ยวเต็มแล้วก็จะแบ่งให้
เอา
อ๋อ
ล้นเต็มโอ้หมดพอดีอ่ะ
บาทเดียวไม่น่าเชื่อทุกคนทำให้พี่นุลบอีก1 บาทนะครับนี่ครับพี่เติ้ลมีตังค์20นะครับแต่ว่าเขาเอาแบบจะกินน้ำฟรีแต่ไม่มีเขาก็เลยให้เลยแต่มีตังค์20แต่ไม่จ่ายเขาดูแล้วกันจ่ายไหมน่ะจ่ายไหม
จ่าย
จ่ายนะครับ
พี่เติ้ลลบ10 บาท
เย้ ลบ 10 บาทตอนนี้คือพี่เติ้ลน้ำลบ10แล้วแล้วก็ตัดใจไม่ได้จากน้ำโคลาตอนนี้พี่เติ้ลเนี่ยต้องใช้ชีวิตถึงเที่ยงพรุ่งนี้แล้วเหลือตังค์อ่ะ2 บาท ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาที่เต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้กินมาม่าไปยังไม่อิ่มเท่าไหร่ครับก็เราโชคดีมากที่ได้ข้าวมา1 บาทเต็มนี่เลยแล้วก็เมื่อกี้จะจ่ายพี่เขาแบบเต็มๆแล้วนะแต่พี่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นที่ผัดเหลือก้นกระทะพี่เขาก็เลยแบบมีน้ำใจนะครับให้พี่นุเลยตอนนี้เดี๋ยวพี่นุว่าจะพี่นุอาจจะต้มไข่กินสักฟองนึงพี่โยต้มได้ไหมจะฝากไหมพี่นุจะ
เฮ้ยมันฝรั่ง
เอามาดิพี่นุขอต้มไข่ก่อนแล้วครับ พี่เติ้ลจะเอามันฝรั่งมาฝากต้มด้วยไหนขอดูหน่อยมันต้มกี่นาทียังไงรู้ไหมเนี่ยใส่เลย ครับเดี๋ยวไข่4 ฟองที่เหลือเราจะเก็บไว้ตอนเช้าแล้วนะครับหรือว่าดึกๆหิวค่อยว่ากันอีกทีนะพี่นุ้ยยังมีส้มจิ้นเหรอ
กินส้ม
เออ
ชิ้นส้ม
แต่ภาษาในเขาเรียกจิ้น
อ๋อมาเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงพี่นุ้ยอาจจะเคยกินแหละแต่จำชื่อไม่ได้
ก็คือเขาจะห่อใบตองมาเยอะๆพี่แล้วก็ข้างในมีนิดเดียว
แต่ รอ
ใช่
เพื่อ
มันเป็นการหมกพี่
โอ้
นี่เป็นอย่างนี้
โอเคกิน
นี่นะ
กินได้เลยเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวลองชิมดู นี่นะครับ ก็คือเหมือนจะเอาพวกหมูอะหนังหมูมาทำอะมีหนังหมูอยู่นี่ก็อร่อยดีครับ นี่เลยใส่ข้าวไปเลยพอใส่จิ้นส้มเข้าไปก็จะคล้ายๆข้าวผัดแหนมมาเดี๋ยวลองชิมกันครับ สุดยอดครับอร่อยขึ้นเยอะเลยกินกับข้าวอ่ะโอ้วันนี้อิ่มมากงบ300นี่คือแบบเยอะจริงเดี๋ยวเก็บของเข้าในเต็นท์ครับเดี๋ยวหายช่วงที่รอต้มไข่แล้วก็ต้มมันฝรั่งนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปรายละเอียดของวันนี้นิดนึงนะครับพี่นุนะครับได้งบ300นะครับก็ซื้อขนมหม้อแกง20น้ำเปล่า13ปลาหมึก10มาม่า7ร้านค้าเมื่อเย็นนี้ที่ไปอีก112 บาทพี่นุรวมทั้งหมดนะครับใช้ไป162 บาทครับทำให้พี่นุเหลือเงิน138 บาทซึ่งพรุ่งนี้ถึงเที่ยงพี่นุคิดว่าพี่นุน่าจะใช้เงินได้ตลอด24 ชั่วโมงครับคนต่อไปนะครับพี่เติ้ลนะครับมีเงิน300 บาทครับพี่วานให้20 บาทแล้วพี่วานยืมกลับไป100 บาทแล้วก็ซื้อขนมสาคู20เอสโคล่า27นะครับขนมถั่วปากอ้า10ปลาหมึกอีก20ไก่20ไส้อั่ว10นะครับแล้วร้านค้าเมื่อกี้อีก112 บาทพี่เติ้ลน่ะใช้เงินไปแล้ว 319 บาทมันจะเหลือ1บาทแต่ว่ามีเงินเกินมาอีก1บาทครับทำให้พี่เติ้ลเหลือเงิน2บาทนะครับก็ต้องใช้ชีวิตให้อยู่พรุ่งนี้เที่ยงแต่มันมีเสบียงอ่ะน่าจะอยู่ได้ต่อไปนะครับของพี่โยนะครับพี่โยเนี่ยได้เงิน300บาทนะครับซื้อขนมทองหยอด20บาทน้ำเปล่า14บาทมาม่า2ห่อ16บาทยูโร41บาทแล้วก็ยำยำครับ15บาทปลาหมึก10แล้วก็ร้านค้ามีอันนี้อีก60บาทนะครับรวมพี่โยใช้ไป176บาทพี่โยเหลือเงิน124บาททำให้ตอนนี้พี่นุเหลือเงินเยอะที่สุดพี่โยรองลงมาแล้วก็พี่เติ้ลคนสุดท้ายนะครับตอนนี้ไข่เราก็สุกแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นออนเซ็นแล้วก็โอ้โหร้อนมากเลยเฮ้ยมันสุกแล้วนี่มา
มันคลอดลูก ยูโร
พี่ถ้าเทียบกับการแกะที่ต้มน้ำทะเลเป็นไงบ้างพี่
เฮ้ยที่น้ำทะเลต้มแกะง่ายกว่า มันใหญ่ขึ้นนะโอเคเดี๋ยวมันฝรั่งสุกแล้วรอดูของพี่เติ้ลอีกทีครับเอาละตอนนี้พี่เติ้ลจะทำการกินมันฝรั่งแล้วครับเปลือกยังร่อนเลยอ่ะ
เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าไปน็อกในน้ำเย็นอ่ะเปลือกมันจะแตก
เหรอ
แล้วเราเบะ
จริงมั้ยน่ะเคยทำเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
มันฝรั่งพี่เติ้ลอุ้ยน่ากินนะพี่เติ้ลพี่เติ้ลลองกินดิ อุ้ยโอ้โหควันขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยไงวะ
แล้ว
เป็นไง ไอ้แรกของไอโยดิให้โยลองกินบ้างแลกกับทองหยิบทองหยอดไง แลกกันแลกกันไอโยลองกินดิ ทำไมร้อน
ร้อนดิพี่
โห
มันร้อนอยู่ข้างในอ่ะ
แล้วอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
มันกินเนี่ยมันบดอ่ะ
เฮ้ยกูลองแลกมั้งดิเดี๋ยวกูหาของก่อน
เอาไม่รู้หาของแรกก่อน
เดี๋ยว หาของก่อนเพื่อนนะ
เฮ้ยไม่เอา
เอาเถอะ เพื่อน
ข้างในนะว่า
นี่
ถ้าสองคนเหม็นมาอยู่
เป็นไงพี่
อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยถ้าเกิดว่า
เฮ้ยต้มเช้าตอนเช้าน่าจะอร่อยมากเลย ไอแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวเราขอชาร์จแบตก่อนครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนนอนครับทุกคน
A few moments later.
ครับตอนนี้ก็กินอะไรกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อกี้ก็มีนั่งเล่นนั่งคุยกันนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณ5 ทุ่มแล้วทุกคนอากาศก็เริ่มเย็นมากนะครับเดี๋ยวพี่นุจะขอตัว นอนพักผ่อนแล้วนะครับทุกคนน้ำค้างเยอะมากก็เดี๋ยวให้พี่โยถ่ายพี่เติ้ลแล้วกันนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
ครับ อันนี้ก็คือเต็นท์ของพี่เติ้ลเองครับผม มันก็จะพังหน่อยเพราะว่าพี่วานเขาแกล้งทำเต็นท์พี่เติ้ลพังนะครับ มันก็เลยเป็นเยี่ยงนี้ แต่ว่าตอนนี้คือน้ำค้างมันเริ่มแรงแล้ว เราอยู่ข้างนอกกันไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายกัน บรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่นุถ่ายให้ดู ครับสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่เติ้ลจะขอตัวนอนแล้ว ถ้าไม่นอนตอนนี้ก็เปียกแล้วครับ ไปเจอกันพรุ่งนี้
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเมื่อคืนพี่นุตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่ามันมืดคือน้ำค้างเยอะมากแบบเนี้ยเปียกหมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามือลูบให้ดูนะนี่โอ้โหเราดูน้ำบนนี้ครับพี่เติ้ลโอ้โห
ตอนนี้พี่เติ้ลตื่นแล้วครับแล้วก็อากาศมันก็ไม่ได้หนาวมากหรือว่ามันอะไรมากนะครับแต่มันก็เย็นๆแหละพอมีควันออกปากแต่ว่าด้วยจากเมื่อคืนนี้เราไม่ได้อาบน้ำเช้านี้เดี๋ยวพี่เติ้ลจะไปอาบน้ำละเรารักความสะอาด
พี่นุเห็นว่าแม่กลางหลวงนะครับก็มีทุ่งนาขั้นบันไดที่สวยเหมือนกันเดี๋ยวพี่นุจะรีบเอาโดรนบินขึ้นมาให้ทุกคนดูก่อนนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ พี่นุเอาโดรนขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศต้นไม้สวยๆแล้วก็ทุ่งนาขั้นบันไดนะครับของบ้านแม่กลางหลวงนะครับ เฮ้ยไอ้ต้น ไอ้ต้น
อะไร
กูเจอเป็ด ไม่ใช่คนละช่อง ยังไม่เจอเป็ดเจอหงส์เลยนะเดี๋ยวพี่นุจะไปเก็บวิวนาขั้นบันไดให้ดูแล้วกันครับทุกคนตัดไปที่ภาพสวยๆเลยครับ
นี่เราก็ จะทำกับข้าวตอนเช้ากันแล้วนะครับแต่ว่าน้ำกินอ่ะเราไม่มีเว้ยเราเจอแหล่งน้ำธรรมชาติบอกเลยว่าแหลมเห็นปะ แต่เราจะลองไปครับ อ่ะ ใสแจ๋วเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยไปต้มนะครับไป ทำข้าวเลยดีกว่าครับก่อนที่พี่เติ้ลจะต้มมันเนี่ยเดี๋ยวให้พี่โยเขาต้มมาม่าก่อนเพราะว่าพี่เติ้ลจะต้องเอามันใส่นะครับเราต้มน้ำให้พี่โยก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอน้ำเดือดทีเดียวเลยครับตอนที่เรารอน้ำเดือดเนี่ยนะพี่เติ้ลเห็นเหมือนหลังบ้านพี่เติ้ลเลย มอลเบอรี่บ้านเราเรียกหม่อน อันนี้แบบเนี่ยหวานอันนี้เปรี้ยวเหมือนที่เราไปบ้านนาต้นจันทร์อ่ะมันเขาเอาเนี้ยไปปั่นทำน้ำผลไม้ให้เรากิน
เช้านี้นะครับพี่โยก็เลือกยำๆครับซึ่งแบบเป็นอันที่ปรุงมาแล้วด้วยที่เคยกินประจำตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับดับแก๊สก่อนเลยก็เดี๋ยวพี่เติ้ลจะต่อคิวในการต้มมันฝรั่งใช่ไหม โอเค โอ้โห
อุ๊ย
น้ำร้อนกระเด็นอีกโอ้โห
อ่ะแค่นี้พอ
โอเคก็สำหรับพี่เติ้ลนะครับก็จะต้มมันฝรั่ง เอาลูกเดียวหรือสองลูก
สองลูกเลยครับ
ได้มันฝรั่งมานี่อิ่มเลยนะ
เหลือ
เฮ้ยไว้มื้อกลางวันแบบหิวๆก็ได้คุณกินหมดหรือเปล่าต้มเดี๋ยวกินไม่หมดเสียดายทิ้งโอเคมีจิตใจเผื่อแผ่ครับเป็นคนดี
ครับผม
นะครับอย่านอนตื่นสาย
อย่าอายทำกิน
ทำกิน
อย่ามินเงินน้อย
อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนานี่
อย่า ใช่ครับ
ย่าสอนมาตลอดแต่มึงไม่เคยฟัง เฮ้ยมีของกินอย่างอื่นอีกไหมตอนเช้าพี่เติ้ล
มี
เป็นขนมปัง
ครับ
ตังหมดแต่ของคุณอยู่ได้ถึงกลางวันนะเฮ้ยมีมาม่ารส
นี่ <laughs>
หมูสับอีกนะ
ครับผม
เนี่ยทีมเวลทูบก็กำลังเก็บภาพโดรนนะครับนี่โหวิวสวยจริงๆครับที่เรานอนกันทุกคนนี่บ้านแม่กลางหลวงนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เติ้ลต้มมันฝรั่งไปก่อนครับทุกคนมันฝรั่งของพี่เติ้ลเนี่ยสุกแล้วนะครับทุกคน โอ้โห คือมีดเราไม่มีมานะนี่เป็นประสบการณ์เลยครับทุกคนว่าเราจะต้องมีมีดปกติคือเราไปจะซื้อกินไง โอ้โห น่ากินมากครับพี่เติ้ลดูดิทุกคนแบบมันร้อนๆน่ะมันร้อนๆกับบรรยากาศอย่างเงี้ยครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้นะครับพี่นุก็ทำอาหารตอนเช้ากินบ้างก็คือมาม่าที่ซื้อมาพี่นุได้ทำการลวกน้ำร้อนนะครับแล้วก็เรามีปลากระป๋องนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูมาม่าปลากระป๋องก็ ปลากระป๋องก็จะเปิดใส่มาม่าไปเลยนะครับใส่ไปเลย นี่เยอะเลยแหละจากที่มาม่าซองเดียวบวกกับปลากระป๋องอีกเนี่ยก็เดี๋ยวเรามีผักด้วยครับทุกคนใส่ผักไปด้วยทำให้หน้าตามันน่ากินขึ้นครับคนนี่ครับไข่ที่มีนะครับเราจะต้มหมดเลยเพราะพี่นุคิดว่า24ชั่วโมงเนี่ยประมาณถึงเที่ยงอันดับแรกเลยคือถ้ากินไม่หมดเราเก็บไปเนี่ยโอกาสแตกยากแน่นอนเพราะเราต้มแล้วแล้วก็ไปกินกลางทางได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาต้มใหม่นะครับพี่นุก็ยังเหลือหมูยอซึ่งยังไม่กินคิดว่าแค่นี้น่าจะอิ่มแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่นุลองชิมก่อนเลยแล้วกัน จริงๆมันเย็นไปหน่อยอ่ะ เพราะพี่นุต้มเส้นมาม่าไว้แบบสักพักนึงแล้วแล้วก็มาต้มไข่อีกทีนึงไง กินกับผักกาดอร่อยมากน้ำปลากระป๋องอ่ะ ก็เดี๋ยวต้องรีบกินรีบเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางต่อเราน่าจะไปครบ24ชั่วโมงกันที่บ้านป่าปงเปียงนะครับตอนนี้พี่นุขอกินแล้วก็เดี๋ยวขอเก็บของเจอกันอีกทีตอนเดินทางครับ ตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วก็เก็บของกันเรียบร้อยตอนนี้จะเดินทางต่อนะครับทีมเวลทูบก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เรียบร้อยครับ
รถนี่น้ำมันมีไหมพี่
มีครับจัดเต็มแล้วครับครับ
มีพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
นะครับอันนี้ก็น้องพี่เติ้ลออกทริปครั้งแรกนะครับพี่ต่ายสายหมีเหมือนเมาเลย
ไม่ได้เมาเว้ยไม่ได้เมา
เฮ้ยไม่ไรฮะ อันนี้ของเราก็เต็มรถเหมือนเดิมไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับพี่เติ้ลไหวเปล่าก็พี่เติ้ลขับไปก่อนถ้าแย่ก็เดี๋ยวพี่นุ๊กขับเองมันจะลำบากตรงทางขึ้นหมู่บ้านนี่แหละอ่ะไปพี่เติ้ล เฮ้ยถ้าเบรกแตกทำไงวะกูไม่น่าจะโดดทันอ่ะกูน่าจะช้าที่สุดเลยปะเนี่ยเราก็กำลังจะเดินทางต่อนะครับไปที่เป้าหมายของเรา นี่ก็เป็นวิวบ้านแม่กลางหลวงทุกคนก็ทุ่งนาขั้นบันไดที่สวยเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหต้นข้าวก็ไม่สูงยังวะก็ที่นี่ก็มีโฮมสเตย์ที่พักเยอะแยะหมดเลยนะก็ลองมาเลือกดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะ ยาวไปเติ้ลยาวไป พี่เติ้ลยาวไปยาวไป
ไป
พี่เติ้ลยาวไปเฮ้ย ยาวดิพี่เติ้ลยาว
โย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 
ไม่ได้แล้ว
โยไปโย
ไม่ได้แล้ว
โยไปยาวไป โยไปยาวไปเติ้ลยาวไป โยเฮ้ย เฮ้ย ไป เดี๋ยวกูลงก่อน เฮ้ยเร็ว
ได้กันนะ
เฮ้ยเต้นคนเดียวไหวไหมเนี่ยลองดิ
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ นี่ครับแก๊งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับไปของเราก็ซาเล้งไปครับ เดินทางกันต่อครับชิวๆแล้ว
หอบเหมือนกันนะนี่
ออกกำลังกายตอนเช้า ทุกคนตอนนี้นะครับคือเราไม่ได้วอร์มเครื่องกันก่อนเลยนะครับคือออกมาก็ขึ้นเขาเลยนะปรากฏว่ารถมันอืดกว่าเมื่อวานนะหรือว่ารถเราใกล้พังไม่รู้นะครับแล้วรถเราแค่110นะเมื่อกี้พี่โยบอกว่าตอนพี่โยแบบเป็นเด็กแว้นเนี่ยก็คือเคยทำเครื่องให้มันถึง 150มันจะแรงมันน่าจะขึ้นได้ดีกว่านี้
ใช่
เริ่มมาแล้วพี่เตอร์เริ่มมาแล้วอันนี้เกียร์อะไรเพื่อน
หนึ่ง
เกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับ นี่ครับ เฮ้ยมาว่ะเริ่มขึ้นเดินไหวแล้วครับ
พี่เราทำรถติดข้างหลังอะ
อ๋อพี่เติ้ลหลบหน่อยนะแก๊งมอไซค์ไปแล้วครับ ของเขานี่ไปกันฉิวๆเลย
ของเราก็ฉิวเลย
ขาลงเขาสบายหน่อย เดี๋ยว ไปเลยนะเนี่ย ไหวปะเติ้ลยังเอาอยู่นะ เอ้ครับตอนนี้เราเหมือนจะถึงจุด แยกไปหมู่บ้านอันนี้ก็คืออีกหมู่บ้านหนึ่งไงแหมเขาก็ใช้ซาเล้งนะเห็นไหม ถามดิรถพี่เขาแรงไหม เอาละครับตอนนี้เรามาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ นี่เลยจอดนี่เลยเนี่ยหน้าตู้โทรศัพท์เนี่ย ก็เกือบขึ้นไม่ไหวครับแต่ว่าตอนหลังเครื่องเราร้อนแล้วเราก็ขึ้นมาได้นะครับมาเดี๋ยวตอนนี้เราแยกเข้าห้องน้ำก่อนพี่
โอเค
เดี๋ยวเราจะลุยต่อ เจอน้องๆ FC นะครับนี่เชียงใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อละรอตอนนี้คือพี่วานขี้แตก
เข็นโยโยเข็น
Let's go บ๊ายบายครับ เจอกันเจอกันไปครับพวกเราเดินทางกันต่อครับเครื่องเราร้อนแล้วสเต็ปพี่เติ้ลก็ได้แล้วด้วยแล้วก็ขี้แล้วอะไรแล้วตัวเบาขึ้น ว่ะเกียร์สองมาว่ะ ทุกคนตอนนี้เราเจอปัญหาที่เรากลัวอยู่แล้วคือเรื่องของฝนตกแต่ว่าเรามีผ้าใบแต่ว่าตอนที่ฝนตกเนี่ยเราอาจจะต้องจอดนี่ครับอันนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าท่องเที่ยวแล้วก็คือร้านค้าก็เริ่มคึกคักนะครับเป็นสินค้าแบบของชาวบ้านนะตรงนี้ ทุกคนครับตอนนี้นะครับทีมเวลทูบเนี่ยเจอปัญหาใหญ่ก็คือฝนซึ่งเป็นอุปสรรคของทีมบิ๊กไบค์อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าของเราเนี่ยมีผ้าใบแต่ว่าเวลทูบเนี่ยต้องแยกกันไปก่อนนะครับเราจะแยกกันตรงนี้นะครับใครที่ติดตามเวลทูบก็ไปดูที่ช่องเวลทูบนะจากตรงนี้เราจะไม่เจอกันไปเจอกันที่บ้านตายอย่าเมามากนะ โอเคพี่โชคดีพี่ ไปแล้วครับตอนนี้ก็เหลือเรา3คนคนที่คอย support เรา
เฮ้ย ตังกูอะ
ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
100อ่ะ
100อ่ะ
เฮ้ยพี่วาน
เขายืมไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาไม่ให้หรอกเหลือ2 บาท ทุกคนตอนนี้คือเราเจออุปสรรคฝนตกนะครับถนนลื่นด้วยเดี๋ยวเราจะหามุมดีๆจอดหน่อยนี่เราจอดตรงนี้ก่อนนะครับพี่เติ้ลเริ่มเปียกแล้วไงเดี๋ยวจะหนาว
ถ้าจอดนิ่งๆคือจะไม่โดนฝนเพราะว่าเรามีผ้าใบ
เฮ้ยกั้นล้อหน่อยกั้นล้อหน่อย
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวหาอะไรกั้นล้อก่อน
อีกอย่างหนึ่งที่พี่เติ้ลควรมีก็คือเสื้อกันฝนปะเนาะเพราะว่าเวลามันปล่อยๆมันยังพอไปได้ไงแต่ช่วงที่เราขับไปเนี่ยคือฝนมันสวนมาไงมันก็จะเปียกนะครับก็เดี๋ยวรอวางแผนกันอีกสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดินทางต่อ ตอนนี้เจอเนินชันมากครับทุกคนแต่ว่ายังขึ้นไหวอยู่ทางชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วอยู่ดีๆพี่หวานเวลทูบกลับมาอีกแล้วก็มาทันเวลาพอดีเพราะว่าพี่นุกับพี่เติ้ลนะครับอยู่ในรถ2คนนะเพราะว่าตอนนี้ต้องลดน้ำหนักของพี่โยออก1คนคือเมื่อกี้มันจะอืดมากเลยนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเราไปแก้ปัญหากันทีหลังแล้วกันว่าอนาคตจะว่ายังไงแต่รถเราทำงานหนักมากเลยตอนนี้แล้วก็อีกอย่างถ้ารถเราเป็นประมาณสัก150 ซีซีอ่ะมันน่าจะแรงกว่านี้ เอาละครับพี่โยกลับมาแล้วเมื่อกี้ให้พี่หวานช่วยนิดหน่อยช่วงชันๆนะครับ แต่ก็ยังชันอยู่นะยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ
ไปไหนครับเนี่ย
นี่ผมจะไปแม่แจ่มครับ
ไปไม่แจ่มครับเดินซ้ายด้านหน้า
เลี้ยวซ้ายเหรอครับ
ครับเดินซ้ายด้านหน้าเนี่ย
ครับ
เราผ่านที่ตรวจบัตรมาแล้วนะครับแล้วตรงนี้มีห้องน้ำให้เข้านะครับแล้วก็ตรงไปเนี่ยจะขึ้นดอยถนนยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าเป้าหมายของเราคือเราจะไปที่ป่าบงเปียงที่แม่แจ่มนะครับซึ่งทางก็โหดกว่าอีก <laughs> จุดนี้เราขอพักรถกันแป๊บหนึ่งนะครับ เอาพี่เติ้ลมีขนมติดมาครับโอ้โห หิวครับช่วงนี้ขอกินก่อนพี่โยกินอะไร
เหลืออันเดียวอ่ะ
<laughs> โอ้มีแหนมว่ะ <laughs> ตังยังมีแต่ร้านค้าไม่มีอ่ะ
ใช่แต่ร้านค้าไม่มีไง
พี่หนูก็มีเสบียงตุนมาเหมือนกันเป็นไข่นะครับที่ต้มมาแล้วนะครับ
อ๋อต้มเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่คือเอาจริงตอนนี้มันใกล้ครบ24 ชั่วโมงแล้วนะแต่เรายังไม่ถึงเป้าหมายเลยนะครับแต่ว่าพี่นุจะไปให้ถึงให้ได้นะครับเฮ้ยรู้สึกว่าน้ำจะหมดว่ะ
น้ำในห้องน้ำได้พี่นุ
น้ำห้องน้ำ ไม่ไหววะ อ่ะพี่นุจะเปลี่ยนให้พี่เติ้ลพักบ้างนะครับ
ครับ
ให้โชเฟอร์หลักของเราได้พักมือแล้วเมื่อไม่ให้บริการเสียเวลาเนี่ยเราจะได้เดินไปข้างหน้านะครับ
เอาครับ
ไปแล้วครับ ขึ้นเนินเลย
โอ้ อย่าลากถ้าลากมันจกล้อเลยนะเว้ย
ฮะ รอ
เฮ้ยมันจะหลุดทางกูเสียวอ่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
โย
ไม่ไหวว่ะ
โย บิดดิพี่บิดดิบิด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 
ไม่ไหวว่ะเติ้ลลงเติ้ลลง
ลงดิพี่ลง
เดี๋ยว
มา
เฮ้ยเจอแล้ว ขับตอนแรกก็เจอด่านทดสอบเลยอะลองให้เติ้ลนั่งนี่ไหมอ่ะให้โยนั่งนู่นไงอ่ะโยนั่ง ตรงนี้นะครับทางแคบนะทุกคน ช่วงโค้งนี้ต้องใช้สัญญาณแตรด้วยนะครับ
โอ้โห
โค้งมากครับทุกคน
ไหลไปไหลไปเลย
โย่ ผมเข้าใจแล้วทำไมต้องมีโค้งถ้าทางตรงเยอะๆมันจะเบรกนานเกินไปไง ตอนนี้อากาศเย็นมากครับทุกคนข้างหน้าเหมือนเราเจอหมอกอะโอ้โหขาวเลยอะ เฮ้ยหมอกหมอก
โอ้
โอ้ หน่วยจัดการต้นน้ำแม่กลาง มีของขายครับ
หมดเวลายังวะ
ยัง โอ้นี่ครับร้านค้าข้างหน้าครับ คุณป้าบอกว่าอีกแค่ประมาณ 6-7 กิโลถึงบ้านป่าวงเปียงแล้วครับเดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคนต้องหาที่หลบฝนกันก่อนทุกคนโอ้ย โอ้ยลื่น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 โอ้ยอัดไปเลย อัดไปเลยเลย ยาวไป ยาวไปเลย
เบรกไม่อยู่
หาเบรกไม่อยู่เหรอ เบรก จริงไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมรถดับอ่ะ